ญาญ่าอุรัสยานะครับ ที่เรานะครับไปอัปเดตกันสักหน่อยว่างานแต่งนะครับจะจัดนะครับกำหนดเดิมหรือเปล่าปีหน้าแล้วก็ชุดแต่งงานนะครับของญาญ่าและก็ณเดชน์จะเลือกไว้แบบไหนกันบ้างจะมี
อืม จ้ะ
spoil ให้เราหลุดได้ฟังกันหรือเปล่าคุณผู้ชม รวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งประเด็นนั่นคือยาย่าเสียการหนักมากคุณผู้ชม หลังจากไปดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์นะครับพร้อมกับเพื่อนสนิทนะครับอย่างคิมเบอร์รี่แล้วก็มากกี้ราศีงานนี้นะครับคิมเบอร์รี่นะครับให้สัมภาษณ์ว่าอยากชวนญาญ่าไปเต้นเออไปเรียนเต้นนะครับญาญ่าจะว่าไงกันบ้าง
อืม
ไปฟังบทสัมภาษณ์ทั้งหมดของญาญ่ากันเลยครับ
ดีใจมากเพราะว่าแบบทุกครั้งที่มาค่ะ จะจะจะแบบพยายามจองตั๋ว บางทีก็พลาด บางทีก็ได้ตั๋วแล้วก็สรุปก็คือไปไม่ได้ใช่ค่ะ ก็ครั้งนี้แบบเราเตรียมกันไว้นานมากๆ ว่าเราจะเคลียร์วันจะไปให้ได้ แล้วก็ไปกับเพื่อนๆด้วยค่ะ ก็เลยยิ่งสนุกเก่งมากๆแบบเนื้อตาแบบได้เห็นด้วยเนื้อตาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหอ๋อ เออได้เห็นกับตาเนื้อแล้วรู้สึกว่าสวยมากๆแบบโอ้โหแบบออร่ามาก ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าย่าจะเป็นพี่ใช่ไหมคะ เราก็ยังรู้สึกแบบแบบอึ้งแบบ star struck แบบ <gasps> oh my god แล้วก็ทำตัวไม่ค่อยถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหงื่อแตกด้วยค่ะ <laughs> น้องก็น้องก็แค่แบบว่าแบบดีใจมากๆที่พวกเรามาอะไรอย่างงี้แบบให้ enjoy concert ค่ะ ใครที่ไปเจอเราไม่โดนตกจะถือว่าแบบเป็นไปไม่ได้อะ <laughs> Oh my god เพื่อนมั่นใจเหมือนกันเนาะ <laughs> แล้วแล้วย่าว่าเราทำได้ทำได้ ให้ย่าเป็นสายร้องอะเหรอ ให้คิมเป็นสายเต้นแล้วกัน Visual oh hey girl โอเค เตรียมตัวนะคะทุกคน ปีหน้าค่ะ เรา support กันซึ่งกันและกันค่ะ เพื่อนว่าอะไรย่าก็ตามนั้น แผนเดิมตั้งมามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็เร็วๆนี้ค่ะ ที่ที่ขอนแก่นก่อนเลยค่ะ ที่แรกใช่ค่ะ เราเน้นสนุกกันค่ะอือฮึเราเน้นเราเน้นแบบแบบเอาแบบมันๆนิดนึงค่ะอือฮึปีหน้าค่ะอู้หนูปีนี้ไม่ทันแล้วค่ะ ปีหน้าค่ะอือฮึมีเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามีหลายงาน ใช่ค่ะ แม่แก้วดูฤกษ์ให้ค่ะงานแรกสำหรับมิตรไมตรี อันที่สองคือ like สำหรับพวกเราที่ที่ like like ดีสำหรับความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันที่สามสำหรับแบบเพื่อนร่วม เอ่อ yeah ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะหนูจำคำไม่ได้ค่ะ มันยาวมากเลยอือฮึเหลือแค่ลองชุดเลยค่ะ traditional เลยค่ะ อีสานเลยค่ะ ถ้าพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนร่วมของย่าน่าจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วของของพี่แบร์น่าจะแบบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าชุดถ้าเรื่องชุดนะคะ ยกเว้นชุดแบบ after ของพี่แบร์อันนี้ก็คือตามสบาย แต่ที่เหลือก็ขอให้มาย่าเป็นคน
จบที่เรา
ใช่ค่ะ เขาแหวกแน่นอนค่ะ ถ้าหนูให้เขาคิดเองค่ะ ไม่ค่ะแบบ intimate นิดหน่อยค่ะแบบมีแต่มีแต่คนในบ้าน พื้นที่มันเล็กมากเลยค่ะอือหือเพื่อนที่กรุงเทพไปน้อยเหมือนกัน พื้นที่จำกัดนิดหน่อยอือหือพวกเรายังต้องถ่ายละครและถ่ายหนังกันอยู่ค่ะ <laughs>